สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ในแมปที่มีชื่อว่า Be BEWILDERED เรามาเริ่มกันเลยนะครับ โอ้โว้
ใจเย็นเราต้องใจเย็น
โอ้โห อันนี้คือ cutscene เหรอ
ๆไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลยอ่ะ
อุ้ย
คัดซีนอุ้ย
<laughs> โอ้ย เข้าเกมงี้เลยเหรอ ไม่ไม่แบบว่าเล่าลงเล่าเรื่องหน่อย
นี่เราแล้วไงตื่นมาในบ้าน
มาถึงก็แบบ อย่างนี้เลยเหรอ ให้ไฟแช็กมา
อี
เปิดประตูเลย โอ้เสียงประตู
เอ้ยเปิดตู้ได้ซ่อนในตู้ได้ปะ
What was that ยังไม่เห็นอะไรเลย ตัวละครเราแม่งพูดแล้ว
อะไรอะอะไรมันมีอะไร
เฮ้ย ซ่อนในตู้ได้ด้วยเหรอ
มันซ่อนในตู้
อ้าว มี โอ้ย อันนี้ก็แอบได้เหรอทำไมจุดแอบมันเยอะจังอะ
เอาละแย่ละแล้วอย่างแคบเลยห้องเยอะมากเลยอะนี่
โอ้โว้ไม่ชอบเลยอ่ะ ไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยอ่ะ
เปิดได้ไหม ได้มีอะไรให้เก็บไหมโอ้เสียงมีแค่เกะมันมีอะไรปะห้องสนุก
เกมกระตุกเอาเรื่องเลย
กระโดดขึ้นโต๊ะไม่ได้ด้วย
ไอ้โต๊ะพูเขาห้ามนั่งนะ
เออห้ามจริงนะห้ามขึ้น
เนี่ยบ้านสำหรับกี่คนเนี่ย ไม่มีหลายห้องจัง
ไอ้พวกตู้เปิดไว้ก่อนไหม
<laughs>
ทางหนีทีไล่
เนี่ยไฟแช็กมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ
ล็อก
จริงๆ
ช่วยให้อุ่นใจ
เปิดกับไม่เปิดนี่ ไม่ค่อยต่างอะไรไหม
มีอะไรเอ้ยนี่มีแม่เหรอใครอะ
อุ้ย
คนคน
ทำไมประตูมันปิดเองอ่ะ
อ้าวมีสวิตช์ไฟมีอะไรอยู่ในนี้
มีเสียงประตูอะ
เขาไปไหนเอ้ยเรือนั้นไม่ใช่แม่
Objective คือทำอะไร
พี่ น่าจะมาหาพ่อแม่ที่ห้องนี้หรือเปล่า
พี่ไม่เห็นมาร์คตรงนั้นเหรอ
พ่อแม่หาย
มาร์คอะ
เห็นเห็นมันเพิ่งขึ้นมาหลังจากเรามาห้องนี้ มันถามว่ามันตัวเราถามว่าพวกเขาไปไหนอ่ะนั่นจะพ่อแม่หาย
เนาะ แล้วเมื่อกี้ใครอะใครที่นอนอะพี่สาวเหรอ
น่าจะใช่ มาดูกันว่าประตูที่เปิดเปิดไว้มันจะแกงเราหรือไม่ ให้มันไปได้อีก
โอ้มี stamina ด้วย
เออ เสียงอะไรเสียงเพลง
ใครเล่นเป็นโน
ตูล็อก
พี่ตาเราวิ่งหนีมันหนียากมากเลยนะทางมันแคบแบบแคบแคบ แคบมาก
อย่างน้อยเราก็เดินไม่ชนกัน
<laughs>
แมว
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยดี
เนี่ยมีชั้ นล่าง
ใครมันกดเปียโนเล่นเนี่ย
ล็อกหรอ
ล็อก
ประตูไปได้ไหมเอาติด
นี่อาจจะแย่นะ
ติด
อาจจะแย่
โอ้แล้วมันวิ่งมาทางนี้ไม่ได้นะนี่ติดนะ
ก็ทำไงอ่ะ
เราต้องวิ่งออกฝั่งห้องนั่งเล่น เกปิดไว้ดีกว่าเดี๋ยวขวางทาง
ผีได้ยินหมดแล้วว่าเราทำอะไร โอ้
ถ้าพวกเขาไม่อยู่ตรงนี้ แล้วเราก็
อุ้ย
เขาจะไปอยู่ไหนอะไร
ประตูซ้อนประตูตู้เย็น เรามาเรามาห้องครัวแล้วเราก็ออก
โอ้ ย ใช่เรามาห้องครัวแล้วเราก็ต้องออกไปตามหาพ่อแม่ หาต่อไปเผื่อพ่อแม่ต้อง ที่ไหนเนี่ย
โอ้ย
อุ๊ย
โอ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรพี่พี่ไปไหน
ใจเย็นใจเย็น อ้าว ไปไหนแล้วอ่ะ
พี่หายไปไหนอะ
เอ้าก็มาตื่นเช้าแล้วเนี่ยตอนนี้เช้าแล้ว
เอา
อ้าว
แล้วไปพี่เอาเขายังอยู่ที่เดิมอะ
อ๋อเดินไปเดินไป <laughs> ใจเย็น
พี่รับหน่อยขอร้อง
มันออกจากห้องไม่ได้มันออกจากห้องไม่ได้ตอนนี้ สมัยมันเช้าแล้ว
กลัวหมดเลย
ตรงนี้มีอะไร
ไม่รู้ ก็หลังจากเปิดไอ้นี่ปุ๊บเสียงมันก็ดังลั่นหูเลย แต่เขาไม่โดนวาร์ปอะมีพี่โดนวาร์ปอยู่คนเดียว
กด E ค้างเพื่อโฟกัส
แล้วทำไมเราต้องโฟกัสทีวี
นั่นแหละสิมันจะมีปริศนาอะไรหรือเปล่า
เอ้า
อุ้ย
เอ้า เกิดอะไรขึ้น
อะไรอ่ะ
โมเดล Roblox พีมันโตโคตรใหญ่
ไม่มีอะไรมั้ง ไปไปหารถ
ตกใจหมดเลยนะ
เนี่ย มีบางสิ่งบางอย่างอยู่ห้องใต้ดินแต่ว่ามองไม่ทัน
ไม่เห็นอะไรทางนั้นอ่ะ อยู่ดีๆก็เช้าเลย
อ๋อ
เอ้า เอ้า
สตาร์ท
แล้วมันแยกกันทำไมอ่ะ มันไม่ได้แบบว่าไปด้วยกัน
นั่นแหละสิ
ถ้าไม่ได้ยินเสียงเปิดประตูสองรอบ
มาแล้ว มีสองคนไงมียามไม่ใช่ใครเนี่ย
แต่เรามาคันเดียวนะ Security Guard
ขอความช่วยเหลือฉันพักแล้วถ้าเกิดอยากเข้าไปก็แย่หน่อยนะฉันก็ปล่อยแกไปไม่ได้มีกุญแจหาเอาเองแล้วกันถ้าเกิดเจอก็บอกฉันด้วยคืออะไรห้องน้ำเหรอเออมีบางอย่างบล็อกปิดทางเข้าออกไว้นี่เข้าได้ห้องน้ำ
กลัวแล้ว
ห้องน้ำหลอน คิดว่ากุญแจจะไปอยู่ไหน
อยู่ในโถ
น่าเกลียดว่าใครมัน
แป๊บนึงแป๊บนึง ได้ยินเสียงใครปะ
ว่า
ใครหายใจแบบโคตรดังเลย
มีเสียงอะไรด้วย เออได้ยินแล้ว
<laughs> แย่แล
ห้อง้
ว มีคนหัวหายใจแบบ มันอยู่ในห้องนี้มันอยู่ห้องนี้
เฮ้ยมันไม่มาเร็วขนาดนี้หรอ
มันอยู่ห้องนี้ มันอยู่ห้องมันอยู่ห้องขวานี้
ปลดล็อก
มันอยู่ห้องขวานี้ปะ
แล้วทำไมปลดล็อกอันนี้แล้วมันเปิดไม่ได้แล้วอะ
นี่มัน ปลดล็อกอะไร
เนี่ย unlock ลองกด unlock สิ
ยังไม่เปิด เราได้กุญแจแล้วเหรอ ยังไม่ได้กุญแจไม่
โอ้โอ้
มันอยู่ห้องนี้ มันอยู่ห้องนี้
เปิดแล้วนะสามสองหนึ่ง
เฮ้ย
มีอะไรอะมีอะไรเหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้
เอาเอาแล้วเมื่อกี้ร้องเลยว่าเออเออเออทำอะไรอะ
โอ้ยโอ้ย เมื่อกี้ไม่ได้ร้อง
อ้าวคิดว่าเห็นอะไร
เมื่อกี้ผีร้องนะฮะ ไปได้ไหม
มันบอกให้ unlock อ่ะมัน unlock จริงไหมเนี่ยมีอะไรให้ทำอ๋อนี่ไงอุปกรณ์
อืม ห้องนี้ไปไหนอ่ะ
อะไร กุญแจห้องน้ำอยู่ข้างหลังโอ้เอ้ย
ห้องนี้มีประเด็น
ล็อกอย่างนี่ unlock อ๋อต้องถือกุญแจด้วย
แย่ละ โอ้โห
อุ้ย อุ้ยตกใจเก้าอี้สไลด์ใส่
อีสไลด์ใส่อะไร เมื่อกี้มันมีคนนั่งอยู่
ใช่เหรอ
เออ
เห็นมีเลยเห็นเก้าอี้สไลด์ใส่เฉย
มันมีคนนั่ง
ๆอุ้ยอุ้ยมีใคร <laughs> อะไรวะเนี่ยมีใครมาทำบูชายันนี่กุญแจ ตูกุญแจประตู
โอ้ยมีกุญแจ
มันแยกกันเหรอ
ใช่
แยกกันใช่ไหม
ของมันแยกกัน
เออ
คือใครตายเอามาเก็บใหม่นะ
แต่มันน่าน่าจะเปิดด้วยกันปะถ้าเปิดลองสมมติเปิดสิ
เปิดก็ใช้แค่อันเดียวไง
โอเค
แต่ว่าอีกคนก็ยังอยู่ในตัวไงถืออยู่ เราเรามาทำไมที่นี่ เรามา
มาตามหาตามหาความจริงตามหาคนหายใครหายเกมชื่อสับสนคนเล่นก็สับสนเหมือนกัน
โอ้ มีทางไปขวาบอกว่า
ลงไปผิดทาง
บอกเวไปทางไปซ้าย อืม ในเวลาแบบนี้
ขวาลายซ้ายดีแปลว่าต้องไปขวา
<laughs> แต่ทางซ้ายมันดูสั้น เอ้ยมันดูยาวกว่านะ
เออไป
ไปทางผิดเลย
สรุปตายนี่ทำไงเนี่ยเออมันผิดทางจริง
โอ้ย เราโดนหลอกแล้ว
ๆมันก็ไม่ได้หลอกแล้วมันก็บอกว่าผิดทางนะมันชันมากเลยนะเดินในชีวิตจริงนี่ตุยนะเนี่ยตกเข่าตุย
<laughs>
อืมตรงนี้มีทางเกือบตกด้วยโอ้
โอ้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
นี่มีไหมีแจกันทุบทิ้งมันเอาแต้มไปทำอะไรอ่ะมันเอาตังค์ไปทำอะไร
ทุบทิ้งกลายเป็นบล็อกงี้เลย กลับดีกว่าไหม มาทำอะไร
ไปไหน ตามหาตามหาความจริง
ป่า ในป่าแบบนี้มันจะมีความจริงเหรอ มันไม่มีหรอก
มีความจริงความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นกิ่งไม้บังขนาดนี้
มันมันไกลจัง
นั่นน่ะสิไม้สูง
ว้าว
เราถ้าเกิดว่าผีมันดักตามทางเราก็ต้องเดินล็อกหลบผี
โอ้ยมีแม่น้ำ มีแม่น้ำตรงนี้ด้วยอ่ะ
อือฮะ
โดนแน่เลยวะ รู้สึก ความรู้สึกมัน มัน
มันมีไหมันมีไหให้ทุบนี่อะไรอ่ะนี่ประตูเหรอไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปต่อข้ามสะพานฝั่งนู้นมีอะไรไหม
ไม่มี มีไห
นี่นี่นี่มีถังน้ำมัน
มีไห
เอาไปทำอะไรถังน้ำมัน
เอาไปใส่ generator เฮ้ย
เอาเลยเออเออเสียงอะไรเออเออ
เฮ้ยเฮ้ย สะพานถล่ม ซ่อมเลย
มาซ่อมได้ด้วยเหรอ
ซ่อมไม่ได้ไม่มีวัสดุ เอาซ่อมได้
เอาซ่อมได้ไง
ก็มันมีไม้วางอยู่ข้างๆเหมือนมันเตรียมไว้แล้ว
อ้าวเหี้ย
เฮ้ยไง
โอ้นี่
generator ใส่เลย
นี่เข้าเมืองละจะได้เจอผีแล้วใช่ไหม
อย่านะ มีเสียงมันน่ากลัวจัง กลัวแล้ว กลัวแล้ว เฮ้ย มันมีเสียงอะไร
ทีวีซ่าทีวีซ่าใส่
เข้าใกล้เสียงขึ้นไปทุกที
เสียงอะไรเลยเหรอ
มันมีเสียง เสียงอะไรสักอย่าง
เครื่องจักร
ใช่เสียงเครื่องจักรเหรอ เสียงเครื่องจักรอย่างนี้ หุ้ย
มีไห ทุบไหทุบไหเลยทุบไหหมดเลย
ตรงนั้นไม่มีอะไรด้วยอ่ะ
มีอะไร
มีสะพานลงไป เรามาทำอะไร
อืมตามหาความจริง เราคือผู้ศรัทธาเราต้องตามหาความจริง อะไรเลย
ไม่รู้
ไม่เหมือนจะไม่มีนะ เอ๊ะรถรางหรือเปล่า มันมันเป็นรางแต่ไม่มีรถ
โอ้ยทีวี
ทีวีอีกแล้ว ต้องจับจ้อง ทีวี
ผีทีวีเหรอ
ไม่น่าใช่เราอาจจะโอ้ อะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
เออเอา โอ้ทางเปิดทางเปิด
โอ้ย มีไดนาไมต์ด้วยเอ้ย มาได้ไง
โอ้ถ้าเราโฟกัสทีวีแล้วมันจะมีบางสิ่งเกิดขึ้น
วางไดนาไมต์แล้วก็ดึงเลย ระเบิด
ปึ๊บ มันเป็นไปได้ยังไง ลึกเข้าไปอีกลึกเข้าไปเรื่อยๆแล้วทำไมก่อนมาไม่พกไฟฉาย สื่อ
พีคพีคเสียงมัน
เออ
เสียงมันเริ่ม
มีบางสิ่งที่ชั่วร้ายอยู่ในนี้
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
มีสิ่งที่เรา หลบ หนี
พีค เราต้องหา
มันมีกี่ทางโคตรมืดเลย
เราต้องหาในนี้จริงๆเหรอ มันมืดมากเลยนะ
แต่ ฟิลมันจะมีฟิลและกล่องไฟ
เฮ้ย นั่นไง เขาเจอแสง
เจออะไร มืดอะมองไม่เห็นอะไรเลยเฮ้ยอ๋อนี่ไง ทางออกนี่ไง exit
ออกไปไหนอ่ะเฮ้ยมีตู้มีตู้
ตู้อะไร ตู้ซ่อน
ตู้หลบ
เฮ้ยมันซ่อนพร้อมกันไม่ได้
<laughs> แย่แล้ว
แย่แล้ว ทุบหายเอาเอาลงและอ่ะแย่แล้ว หันนิดเดียวลงทางแล้วลงมาสิ ออกมา ออกมาเว้ย
กลัวแล้ว
แล้วเหมืองมันอย่างแคบเลยต้องเดินตาม exit ไปก่อนเหรอ ฝากจำทางด้วยนะ
จำทางอะไร ไม่มีใครจำอะไรได้เลยทั้งนั้นแหละ
เฮ้ยทำไมมันเดินลึกเข้าไปได้เรื่อยๆเลย
นี่ก็ไปทุบไห่ดังเลย
เราต้องตามหา ตามหาอะไรสักอย่าง เอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ฟิวส์เหรอ อ๋อฟิวแตกนี่ไง กล่องไฟอันนี้ต้องมาเปิดต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ อันนี้มีล็อกเกอร์สองอันโอเคจำไว้จำไว้จำไว้ ทางไหนทีนี้ทางไหนต่อ
ข้างหน้า
นะโอเค เตรียมตัวโกยไว้ด้วยอันนี้มีล็อกเกอร์หนึ่ง ตรงนู้นทางออก
<laughs> ไม่ไหวแล้ว
ใจเย็นนะ เอาลงละ เดินตามรางเราต้องวิ่งตามรางเอาเราจะได้จำได้
กลับมาที่เดิมหรือเปล่า
นี่แหละเออเอออะไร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 
เฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะ
โอเคเว้ย ยังไม่ทันเล่นเลย ยังไม่ทันเล่นเลยเราตายแล้ว
ตกใจหมดเลยเอ้ยมีเกิดใหม่ด้วย
มองยังไม่เห็นผีเลยตายซะแล้ว
ผีแม่งเป็นไอไอผีตอนในห้องน้ำว่าที่มันนั่งเก้าอี้มา
ไม่เห็นเห็นเลยมันเป็นเก้าอี้เปล่าๆเอ้ย
เนี่ยผีใส่สูทอ่ะ
มันหาฟิวในกล่องเหรอ
อ๋อมันหาฟิวในกล่อง
โอ้แย่แหละ กล่องยังเยอะ ถ้าซ่อนในล็อกเกอร์อัดผีนี่เป็นอะไรไหมเนี่ย
ผีเปิดตู้เรียกบอก
น่ะ
เฮ้ย
แล้วเห็นเหรอ เอ้ยเราวิ่งหลบเข้าล็อกเกอร์ก่อนเลยโอ้โห
<laughs> ไม่เห็นหรอกแต่ได้ยินเสียง
ไม่เห็นมีเลยไม่มีไม่มี ฟึบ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 
พีคไปไหนแล้วอ่ะ พีคมันมารู้รู้สึกมันมาได้ยิน
คนฟิวในกล่อง ไม่มีไม่มีคนฟิวในกล่อง
ไม่มีก็บ้าแล้ว
ไม่มีไม่มี เออเออเออ
ไม่มีก็บ้าแล้ว เสียงอย่างดังเลย
จริงปะเนี่ย มองไม่เห็น <laughs> มองเอาแสงจอขึ้นอีกดีกว่า เฮ้ยเพิ่งเกิดมาเนี่ยอ๋อมันอยู่ตรงจุดเกิดเลยดิ เมื่อ เมื่อมันมืดเกินเราจำเป็นต้องเพิ่มแสงนะ
ไม่มัน ไม่มันเหมือนมันไม่มันไม่ไปไหนเลยอะ
นั่นน่ะสิ วิ่งแล้วออกมาแล้วออกจากบ่อแล้ว
โอ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไปไหนอะ
อ้าวอ้าวอย่า อย่า ยืนแคมป์เลย
มันออกจากตู้ไงอะ
กด ดับเบิลยู
ตอนนี้มันอยู่ไหน
เอ้ย มันโดนปิดผนึกแล้ว
ไปใส่ฟิวใส่ฟิวอยู่ใส่ฟิวอยู่แป๊บนึง
มันโดนปิดผนึกแล้ว
ไปใส่ฟิวแล้วหนึ่งใส่ฟิวแล้วหนึ่ง
ไอพี่เขาล่อมันอยู่เขาล่อมันอยู่
ไงใส่ฟิวได้แล้วหนึ่งอัน
รออยู่เขารออยู่
ไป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 พยายามเข้า ฟิวอีกอันอยู่ไหน
ล่ออยู่หน้าประตูอ่ะล่ออยู่หน้าประตูอ่ะ ล่ออยู่ใน safe zone เอ้ยวิ่งออกมาไม่ได้เด้
ไม่เห็นจะมีฟิวเลยฟิวอีกอันมันอยู่ไหนวะเนี่ย เออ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 
เอ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไปมันไปมันไล่ฉันมันไล่ฉันแล้ว
เอ้ยมันมามันมามา
เอา
เอ้ยเหี้ยตกใจ
ใจเย็น
เอ้ยโดนปิดผนึกแล้ว
ใครปิดผนึก ฟิว เฮ้ยเจอฟิวแล้วโอเค
ดึงผีเลยดึงผี ทำอะไรไม่ได้
เกิน
ร้องเด้ร้องไปเด้
เราเราจะมาทางออกไง
เราต้องไปทางออกด้วย
ต้องไปเดี๋ย กำลังกำลังเริ่มต้น กำลัง repair ไอ้เนี่ยเปิดแล้ว แล้วเราต้องไปทางออก แล้ว
ไปไงอ่ะมันแคมป์อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวลากให้เดี๋ยวลากให้
ไม่เราเราต้องไปทางไหนอ่ะ
รีบวิ่ง ออกไงตรงตรงมาเลยอ่ะตรงอย่างเดียว
ใช่เออ
ไอ้เด้
กลัว
เอาละจะลากผีแต่หลงทางแล้วทำไงดี ตายตายให้แล้วตายให้แล้ว
ตายอะไรมันยังอยู่ข้างหน้าอยู่เลย
ตายแล้วเนี่ยตายแล้วเนี่ย
มันอยู่ข้างหน้าเนี่ยจอสั่นอยู่เลย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเทคนิค
เทคนิคอะไร เทคนิค
เทคนิคไงพุ่งตรงพุ่งตรงไปที่ทางออก
ได้ออก
ไปถึงทางออกแล้วถึงทางออกแล้วไปแล้ว
มันสามารถออกได้คนเดียวเลยหรือเปล่า
อ๋อ เอาออกแล้ว
ผีมันไล่มาพี่
เอาออกแล้วออกแล้ว
ออกอะไรอ่ะยังไม่ออกเลย
ออกแล้วออกแล้ว
ยังไม่ออกเลย
ออกมาดิออกมาดิ อยู่ไหนละ
แอบอยู่ในตู้
เอากลับเข้ามาแล้ว
ไปไหนอ่ะ
เอ็กเซสเอ็กเซสอยู่ที่เอ็กเซส คุณต้องรีบแล้วนะครับ
แม็กซิตไหนวะ
วิ่งตรงอย่างเดียวอะออกมาแล้วตรงอย่างเดียวเลย
ก็ตรงแล้วเนี่ย
แล้วเห็นป้ายแดงๆ exit ก็คือก็คือตรงเลย
เสียงตีนใครเอ้ยเสียงพี่เอ๊ะพี่ พี่
เดี๋ยวเข้าอยู่ไหน
เร็วเข้า มันออกคนเดียวได้เปล่าอาจจะวาร์ปไปนะ
ไม่ได้ไม่ได้มันต้องไปด้วยกัน
ใช่เหรอ
ใช่มันต้องไปด้วยกัน
ไปทางไหนอ่ะ
เห็น exit เราต้องวิ่งใส่ exit อ่ะ
<laughs>
ตอนนี้อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงจุดแรกเลย
กำลังกำลังหลงทางกลับไปอยู่ โอ้ นี่ที่ไหนเนี่ย เออหลงจริง หลงจริงหลงจังเอาเนี่ย ไปไปตรงตรงตรง
พีคมันมาแล้ว
ตรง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 หาสีแดงแล้วตรง
ตรงไหน พีคเกือบแล้ว
ตรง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 เร็วลงลงลงแล้วถึงยังถึงยัง
เอ้ยมาแล้ว ออกแล้ว
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยออกออกออก